ไม่
แล้วมันเป็นยังไง
น่ากลัวมาก
โอ้น้ำลายแตกตำตะลิงปิง ไหลบัวหมูยอ
ไก่นาย่างสมุนไพร1ตัวค่ะคอหมูย่างทอดมันข้าวโพดลาบเป็ดรสจัดต้มแซ่บเห็ดค่ะขนมจีน2ที่ค่ะข้าวเหนียวเอาอะไร
ข้าวเหนียวขาว ตำไหลบัว
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเผ็ดอร่อย
ต้มแซ่บเห็ดหอมมากหอมหมูย่าง หอมหมูย่างก็ดี อร่อยหอมหมูย่างอร่อย
คอหมูย่างนุ่มมากอร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ
ลาบเป็ด
อร่อยปะ
กินลาบเป็ดยัง
ยังเลย
หมูลาบเป็ดหอมมากอีกแล้วโหร้านนี้เอาตายเนี่ย
เดี๋ยวลองชิมลาบเป็ดสั่งเป็นรสจัดนะ
เกือบไม่มาเลย
อร่อยเดี๋ยวเราจะมาชิมไก่ย่างกันนะคะ
ไม่ผ่านไหม
อร่อย
ผมเป็นคนแนะนำนะเนี่ยร้านเนี้ย
อร่อยเนาะ
ไก่นาย่าง หอม หอมจริง
ที่ว่ากินแบบเขาเรียกว่าไม่เหลือซากนะคะ
ยังไม่เลิก
ทำไมเหรอทำไมทำท่ากดใจแล้วมันเป็นยังไง
น่ากลัวมาก มันไม่ใช่คนแบบแบ๊วๆแบบนั้นเลยอ่ะนะเป็นคนที่แบบโหดอ่ะ
ป่าเมื่อกี้ไม่ได้หัวเราะในชีวิตจริงมันตรงข้ามกันอย่างเงี้ย
หนังไก่อ่ะ อร่อย
ร้อนแรงมากเลยอ่ะ
พูดมาก
ไม่ให้กำลังใจกันเลยอ่ะ ไม่เราต้องเกินนะ
อาชีตาไหน
ถ้าใครชอบกินพวกอาหารอีสานร้านนี้คือตอบโจทย์อร่อย อันนี้คือวันธรรมดาไม่ใช่เทศกาลเวลากำลังจะบ่าย 2แต่คนเต็มร้านเลย
จะได้เร็ว
แล้วก็อาหารสดใหม่อร่อย